สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีมงาน POSPOS จะมาสาธิตวิธีการแก้ไขนะครับผมรายการสินค้าหลายรายการนะครับผมผ่านไฟล์ Excel นะครับ วิธีการแก้ไขเนี่ยก็ให้เข้ามาที่เมนูสต็อกเต็มตรงนี้นะครับ แล้วก็เมนู เก้า จุดสีเทาด้านขวามือนะครับ เลือกคำว่าแก้ไขวงเล็บ Excel ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลือกคำว่าแก้ไขวงเล็บสินค้าเดิมนะครับกดดาวน์โหลด template ก่อนนะครับผมกดที่คำว่าดาวน์โหลด Excel ต้นฉบับนี่นะครับ แล้วก็ติ๊กเลือกนะครับผมว่าอยากได้สินค้าแบบไหนประเภทสินค้าประเภทสินค้าแบบไหน แล้วก็หมวดหมู่อะไรนะครับ แต่ว่าผมก็เอาออกมาทั้งหมดเลยนะครับ เลือกสินค้าทั้งหมดแล้วก็หมวดหมู่ทั้งหมด ดาวน์โหลดปุ๊บนะครับ ไฟล์ Excel ที่จะได้มาเนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับก็สิ่งที่เนี่ยสิ่งที่สามารถแก้ไขได้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่คอลัมน์ B นะครับผมจนถึงคอลัมน์คอลัมน์ M เลยนะครับ ที่แก้ไขได้ ส่วนที่แก้ไขไม่ได้เลยเนี่ยก็จะเป็นรหัสสินค้านะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกว่าสินค้าที่เราแก้ไขอยู่เนี่ยมันคือสินค้าอะไรนะครับ ถ้าเกิดเราไปแก้ไขตัวรหัสสินค้าตรงนี้นะครับ ระบบมันก็จะจะไม่รู้ว่าเราว่าสินค้าตัวนั้นเป็นสินค้าอะไรนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องไปแก้ไขนะครับ แก้ไขแค่แค่คอลัมน์ B ขึ้นไปนะครับ ก็แก้ไขชื่อนะครับผมราคาต้นทุนสมมติผมจะแก้ไขราคาต้นทุนนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ อย่างอยากใส่ discount นะครับผมส่วนลดนะครับเลขหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นส่วนลดเต็มเลยจำนวนเต็มเลยก็คือสิบบาทยี่สิบบาทอะไรแบบนี้ครับ ส่วนเลขสองเนี่ยก็คือแบบเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมจะลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ใส่เลขห้าเข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนบาร์โค้ดนะครับผมบาร์โค้ดอันนี้จะเป็นบาร์โค้ดกำหนดเองนะครับ สมมติว่าเราอยากใช้แค่รหัสสินค้าเนี่ยรหัสเดียวเลยในการใช้ค้นหาในการสแกนนะครับในการพิมพ์เนี่ยเราก็เปลี่ยนจาก barcode type เนี่ยครับช่องเนี่ยให้เป็นเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่องบาร์โค้ด custom ไอ ดี เนี่ยเราก็ลบไปเลยนะครับปล่อยว่างไว้นะครับ ระบบก็จะใช้แค่รหัสสินค้าเนี่ยเป็นเป็นรหัสเดียวเลยนะครับ ส่วนร้านค้าไหนที่อยากใช้รหัสรหัสในการสแกนเนี่ยเป็นรหัสบาร์โค้ด custom ที่เราพิมพ์เองนะครับผมเราไม่อยากใช้เป็นรหัสสินค้าที่มันยาวขนาดนี้นะครับ ก็ใส่เป็นเลขสองไว้นะครับเลขสองปุ๊บเราช่องบาร์โค้ด ไอ ดี เนี่ยเราก็พิมพ์รหัสที่เราต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผม การแจ้งเตือนเมื่อสินค้าใกล้หมดนะครับ เราอยาก ให้มันขั้นต่ำเนี่ยมันที่เท่าไหร่แล้วให้มันแจ้งเตือนอย่าง อันนี้ใส่หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดจำนวนสินค้าเนี่ยมันเหลือหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นสินค้าสินค้าใกล้ใกล้หมดนะครับ ส่วนผมจะแก้ไขเป็นเป็นห้าเหมือนเดิมนะครับ อพอถึงห้าปุ๊บเนี่ยมันจะ กลายสถานะกลายเป็นสินค้าใกล้หมด นะครับ แล้วก็ อีคอมเมิร์ซนะครับ ก็สามารถตั้งได้นะครับ อันนี้คือมันมันมันจะเป็นการซ่อนนะครับ ถ้าเกิดใส่ false เนี่ยมันก็คือไม่ได้เปิดใช้งานก็คือมันมันไม่ได้ซ่อนนะครับ ถ้าเกิดเป็น true เนี่ยก็คือเปิดใช้งานมันก็จะซ่อนให้นะครับ non vat ก็เหมือนกันนะครับ false ก็คือไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ true เป็นการเปิดใช้งานนะครับ แล้วก็อ่า unlimit นะครับผมของจำนวนสต็อกก็คือเปิดใช้งานสต็อกไม่มีวันหมดนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมปิดผม false ก็คือผมปิดทั้งหมดเลยนะครับ ผมไม่ได้เปิดไว้นะครับ ก็ถ้าเกิดต้องการเปิดก็ใส่ true ได้เลยนะครับ กด save นะครับ แล้วก็ไปนำเข้านะครับผม ที่ หน้าสต็อกเต็มกันเหมือนเดิมนะครับผม ที่หน้านี้เลยนะครับ ที่เราโหลด template แล้วก็กดช่องว่างตรงนี้นะครับผมคลิกที่นี่เพื่อเลือกไฟล์นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ อ่าอันนี้ปุ๊บเราก็มาดูรายละเอียดนะครับ ผมว่า ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ผมใส่ส่วนลดไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอ อ่าตรวจสอบเสร็จแล้วก็กดแก้ไขเลยนะครับ โอเคครับผมอ่าเราก็มาดูว่าสินค้าเราเนี่ยถูกการอ่าได้รับการแก้ไขหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมตรวจสอบดูคร่าวๆก็คือแก้ไขหมดทุกตัวนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ